ในลำดับถัดไปจะเป็นในส่วนของ Exim Bank นะคะ ขออนุญาตนะคะทักทายทางคุณสาลิสา ตอนนี้คุณสาลิสาอยู่ใน ห้องซูมนะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็สำหรับในส่วนของ
ค่ะ
section ถัดไปนะคะ จะเป็นในส่วนของบทบาทของ Exim Bank นะคะ ในการสนับสนุนผู้ประกอบการต่อความต้องการหรือว่าตกลงนะคะ ในส่วนของ RCEP นะคะ ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะได้ยินชื่อแล้ว เอ๊ะ มันคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวทางคุณสาริสาเนี่ยจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าตอนนี้ตัวของ Exim Bank เองเนี่ยช่วยเหลือทางผู้ประกอบการนะคะ ที่จะในเรื่องของเงินทุนเนี่ยยังไงบ้างนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องขอเรียนเชิญทางคุณสาริสานะคะ แก้วผลึกผู้รองผู้อำนวยการนะคะ ฝ่ายการตลาดวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่า Exim Bank ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสาริศาแก้วผลึกนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้มีความยินดีนะคะที่ได้มาบรรยายให้ข้อมูลกับท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงนะคะ ค่ะ โดยหัวข้อที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ จะแบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของความตกลงของ RCEP นะคะ ก็จะเป็น เรื่องของข่าวสารเอามาบอกกล่าวให้ฟังนะคะ กับเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของบริการทางการเงินนะคะ ที่ Exim สนับสนุนค่ะ ค่ะ ขอเริ่มหัวข้อแรกก่อนเลยนะคะ เรื่องของ RCEP ค่ะ RCEP เนี่ยนะคะ เป็นความตกลงการค้าเสรีนะคะฉบับที่ 14 ของไทยค่ะ โดยมีสมาชิก 15 ประเทศนะคะ ได้แก่อาเซียน 10 ประเทศ รวมญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์นะคะ เป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดของโลก โดยไทยเป็นหนึ่งใน 15 ประเทศที่ร่วมก่อตั้งนะคะ แนวคิดริเริ่มเนี่ยมาจากที่อาเซียนต้องการรักษาบทบาทในการเป็นแกนกลางขับเคลื่อน ที่ต้องการรวมกลุ่มเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้นในภูมิภาคนะคะ เป็นการบูรณาการทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเข้ากับเศรษฐกิจโลกค่ะมีเป้าหมายเป็น FTA ที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็ครอบคลุมประเด็นการค้าการลงทุนในทุกมิติ สมาชิกจะได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ โดยต่อยอดจากอาเซียนบวก 1 FTA นะคะ ได้มีการลงนามความตกลงกันเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 นะคะ แล้วก็เริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อ 1 มกราคมปีนี้นะคะ ที่ผ่านมาค่ะ จากการที่มีประชากรรวมกันนะคะถึง 2,300 ล้านคนนะคะ หรือคิดเป็น 30.2% ของประชากรโลกนะคะ มี GDP รวมมูลค่าอยู่ที่ 28.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ คิดเป็น 31% ของ GDP โลกนะคะ แล้วมีมูลค่าการค้ารวมถึง 10.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งคิดเป็น 30% ของมูลค่าการค้าโลก จึงกลายเป็นความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ด้วยเหตุนี้ทำให้การค้าระหว่างประเทศของสมาชิกเนี่ยจะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ตลาดในกลุ่มสมาชิกมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะคะ ประโยชน์นะคะของการที่ ไทยเนี่ยเข้ามา เป็นสมาชิกของกลุ่มนี้นะคะ ก็คือในแง่มุมของผู้ประกอบการทั่วไปนะคะ ก็จะมีตลาดส่งออกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ มีทางเลือกในการจัดซื้อวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีทางเลือกในการใช้สินค้าและบริการรวมถึงลดต้นทุนในภาคของอุตสาหกรรมเป้าหมายของไทยนะคะ ในมุมของ SME เนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกนะคะ และมีการใช้ประโยชน์จากการค้าออนไลน์รวมถึงการเชื่อมโยง SME กับห่วงโซ่การผลิตโลกด้วยค่ะ ในมุมของเกษตรนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะขายสินค้าได้มากขึ้นจากการที่เรามีการเปิดตลาดเพิ่ม แล้วก็เลือกใช้บริการที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมการผลิตและการขนส่งสินค้านะคะ ในมุมของผู้บริโภคค่ะมีทางเลือกในการซื้อสินค้าและใช้บริการ ตลอดจนคุ้มครองผู้บริโภคออนไลน์ที่ช่วยสร้างความมั่นใจในการใช้พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะคะ นอกจากสิ่งที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็คือไทยก็จะได้ประโยชน์จากการลดอัตราภาษีเพิ่มเติมนะคะ โดยที่มีการยกเลิกภาษีนำเข้าที่เก็บกับสินค้าไทย โดยลดภาษีเหลือ 0% ทันทีจำนวน 29,891 รายการนะคะ ในส่วนของจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ก็จะลดแล้วก็ยกเลิกภาษีศุลกากรกับสินค้าที่ส่งออกจากไทยเพิ่มเติมจาก FTA ที่มีอยู่เดิมนะคะ เช่นรายการผลไม้สด ผลไม้แปรรูป สินค้าประมง น้ำผลไม้ยางพารา ผลิตภัณฑ์ยางรถยนต์และส่วนประกอบนะคะ รวมถึงเคมีภัณฑ์พลาสติกเป็นต้นค่ะ นอกจากที่ได้รับประโยชน์จากการลดอัตราภาษีเพิ่มเติมแล้วไทยยังได้ประโยชน์ในเชิงของการลงทุนนะคะ เราสามารถใช้ RCEP เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ไทยอยู่ในห่วงโซ่การผลิตของเอเชียได้ด้วยจุดเด่นที่เป็นฐานการผลิตที่ครบวงจรนะคะ แล้วก็ เรามีแหล่งกำเนิดสินค้าที่ครอบคลุม 15 ประเทศทำให้การลงทุนเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นนะคะ และไทยก็ยังมีโอกาสที่จะได้เม็ดเงินลงทุนในอนาคตต่อยอดการผลิตและดึงดูดเงินลงทุนตรงจากต่างประเทศ ในกลุ่มเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจหลักนะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถยกระดับโครงสร้างการผลิตของไทยไปสู่อุตสาหกรรม S-Curve ได้ด้วยค่ะ ทำไมเราถึงควรที่จะต้อง ลงทุนใน RCEP นะโทษนะคะค้าขายกับกลุ่ม RCEP นะคะถ้าพิจารณาจากเศรษฐกิจของคู่ค้านะคะ ธุรกิจไทยเนี่ยจะเติบโตมั่นคงตามเศรษฐกิจคู่ค้าที่แข็งแรงนะคะเช่นเวียดนามเนี่ยเขามี GDP growth เฉลี่ย 6.9% นะคะฟิลิปปินส์เนี่ยมี growth 6.6% และอินโดนีเซียนะคะมีอัตราการ growth ที่ 5.7% เราจะมีโอกาสเจอคู่ค้าใหม่ๆนะคะจากประชากรของ RCEP ที่มากถึง1ใน3ของโลกแล้วก็หลากหลายเชื้อชาติวัฒนธรรมค่ะ พิจารณาจากเม็ดเงินใน RCEP นะคะซึ่งเขามี GDP อยู่ในกลุ่มเนี่ยถึง 31% ของ GDP โลกนะคะมูลค่าการค้าก็มากถึง 30% ของมูลค่าการค้าโลกเหมือนกันและในกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงนะคะก็จะเป็นโอกาสขายของพรีเมียมเพราะผู้บริโภคหลายประเทศของ RCEP มีกำลังซื้อสูงค่ะเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะจะขอแนะนำ EXIM Bank นะคะแล้วก็บริการที่ EXIM Bank ให้สำหรับผู้ประกอบการนะคะ EXIM Bank นะคะหรือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะซึ่งถือหุ้นโดยกระทรวงการคลังค่ะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเราเริ่มเปิดดำเนินการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2537 ค่ะบทบาทและหน้าที่นะคะของ EXIM Bank ก็จะส่งเสริมสนับสนุนการส่งออกการนำเข้าและการลงทุนทั้งในและต่างประเทศนะคะทั้งนี้เพื่อการพัฒนาประเทศโดยการให้สินเชื่อค้ำประกันรวมถึงรับประกันความเสี่ยงค่ะ ภารกิจหลักๆของ EXIM Bank นะคะแบ่งออกเป็น3ด้านค่ะ ด้านแรกนะคะเป็นเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะคะ Exim มีภารกิจในการขับเคลื่อนการส่งออกนะคะมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้แก่ผู้ส่งออกผู้นำเข้าผู้ผลิตเพื่อผู้ส่งออกนะคะ โดยบริการหลักที่ Exim จะให้กับลูกค้าในกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อการส่งออกนะคะเป็นบริการทางการเงินที่จะช่วยให้ มีการเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการในกรณีที่ได้รับคำสั่งซื้อมาแล้วก็คือสามารถนำคำสั่งซื้อนั้นมาเบิกกู้เพื่อนำไปซื้อสินค้ามาผลิตและส่งออกนะคะ ค่ะสินเชื่อต่อไปจะเป็นสินเชื่อเพื่อการส่งออกและนำเข้าค่ะจะเป็นวงเงินหมุนเวียนสำหรับการนำเข้าสินค้านะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุดิบนำมาผลิตแล้วก็ส่งออกค่ะ สินเชื่อเพื่อขยายกำลังการผลิตนะคะจะเป็นวงเงินกู้สำหรับการลงทุนในการขยายหรือปรับปรุงการผลิตให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะแล้วExim มีบริการประกันการส่งออกนะคะซึ่งเป็นบริการที่ธนาคารจะรับประกันความเสี่ยงจากการที่ไม่ได้รับเงินค่าสินค้าภายหลังจากที่มีการส่งออกไปแล้วนะคะซึ่งจะเป็นบริการที่ช่วยให้ผู้ส่งออกสามารถขยายตลาดส่งออกได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะธนาคารจะเข้าไปชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นสูงสุดถึง 9% นะคะ ค่ะ แล้วก็มีบริการประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ ภารกิจที่2นะคะจะเป็นเรื่องของการลงทุนในประเทศเพื่อการพัฒนาค่ะ Exim มีภารกิจในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยนะคะ ผ่านการลงทุนในโครงการลงทุนในประเทศนะคะ ก็มีลูกค้าในกลุ่มเป้าหมายก็คือจะเป็นผู้ประกอบการที่ลงทุนในโครงการที่มีส่วนในการพัฒนาประเทศนะคะ เช่นโครงการของรัฐหรือโครงการพื้นฐานด้านคมนาคมนะคะ บริการหลักที่จะให้กับลูกค้าในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อการลงทุนในโครงการต่างๆค่ะ สินเชื่อพาณิชย์นาวีนะคะ เป็นประเภทสินเชื่อเรือนะคะ สินเชื่อเพื่อพลังงานทดแทน แล้วก็สินเชื่อ SME เพื่อการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมค่ะ ภารกิจสุดท้ายนะคะของ Exim จะเป็นในเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศ ก็คือจะเป็นการต่อยอดการลงทุนเพื่อแสวงหาตลาดใหม่นะคะ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของภารกิจนี้ก็จะเป็นลูกค้าซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่สนใจไปลงทุนในต่างประเทศค่ะ บริการหลักนะคะก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อการลงทุนในต่างประเทศ รวมถึงบริการประกันการลงทุนด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ Exim จะเสนอทางเลือก Business Model ใหม่ให้กับผู้ประกอบการไทยนะคะ เพื่อคว้าโอกาสทองใน RCEP นะคะ ก็คือจะเป็น Business Model Triple S นะคะ S แรกก็จะเป็น New Supply Chain Linkage นะคะ เป็นการเชื่อม Supply Chain เส้นใหม่บรรเทาปัญหาโลจิสติกค่ะ เราจะมีเส้นทางโลจิสติกทางเรือสายใหม่นะคะ เพื่อบรรเทาปัญหาค่าระวางเรือสูงขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์หรือขนส่งล่าช้านะคะ โดยเฉพาะเส้นทางที่ไปสหรัฐและ EU โดยจะหันมากระจายสินค้าไป RCEP แทนค่ะ ถ้าเราดูจากยอดมูลค่าส่งออกปี 64 นะคะ ไทยเนี่ยส่งออกไป RCEP มีสัดส่วน 54% แล้วก็คาดว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ เราจะมี Inland Logistics ค่ะ ซึ่งจะเป็นการหันมาใช้เส้นทางขนส่งทางบกในประเทศสมาชิก RCEP และทั้ง CLMV จีน มาเลเซีย สิงคโปร์ เพื่อแก้ไขปัญหาการขนส่งทางเรือที่ล่าช้านะคะ รวมถึงมี New Supply Chain ที่เชื่อม Supply Chain เส้นใหม่กับประเทศ RCEP นะคะ เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย แทนการพึ่งพาแต่จีนอย่างเดียวนะคะ โมเดล S ตัวที่ 2 นะคะ จะเป็น New Springboard of Export ค่ะ จะเป็นการยกระดับสู่ฐานการผลิตสำคัญของภูมิภาคค่ะ เราจะเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกไปยังประเทศสมาชิก RCEP นะคะ โดยจะเป็นผู้ซื้อในกลุ่มประเทศรายได้สูงที่ต้องการสินค้า High Value Product นะคะ แล้วก็จะเป็นผู้ซื้อในกลุ่มประเทศ CLMV ที่ต้องการสินค้าทุน เพื่อรองรับการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็จะมีการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต โดยเฉพาะพวก Future Trend นะคะ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและตอบโจทย์การส่งออกไปยังตลาดที่มีรายได้สูงนะคะ ส่วน S ตัวสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ New Station for Investment นะคะ เราเป็นการเพิ่มโอกาสขยายการลงทุนสู่นอกอาเซียนค่ะ จะเป็นการเพิ่มโอกาสใหม่ให้กับผู้ประกอบการไทยในการขยายการลงทุนไปนอกอาเซียนมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะตลาดที่มีขนาดใหญ่ในจีน แล้วก็ตลาดที่มีกำลังซื้อสูงในญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ค่ะ Exim Bank นะคะตอบโจทย์ทุกมิตินะคะ ตลอดวงจรการค้าของ RCEP นะคะ โดยที่ เรามีการเตรียมความพร้อมนะคะ เรามีศูนย์อบรม training บ่มเพาะความรู้ แล้วก็เพิ่มทักษะ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมก่อนการส่งออกนะคะ เรามีการช่วยดีไซน์รวมถึง packaging นะคะ มี photo shoot แล้วก็มี social marketing ให้นะคะ ในเรื่องของ Market and Network นะคะ Exim Bank มี Exim Thailand Pavilion ซึ่งเป็นร้านค้าออนไลน์ของ Exim Bank นะคะ เราจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยนำสินค้าไปโพสต์ขายในเว็บไซต์ของ Alibaba นะคะ เรามีสำนักงานตัวแทนนะคะอยู่ใน CLMV ที่พร้อมจะให้คำปรึกษาให้กับผู้ประกอบการนะคะ ที่สนใจไปลงทุนใน CLMV รวมถึงมีการค้าขายกับผู้ซื้อในกลุ่มประเทศนี้นะคะ สำหรับเรื่องของ Financial Program นะคะ เรามีสินเชื่อ Exim ลุยตลาด RCEP มีสินเชื่อสำหรับผู้ส่งออกหน้าใหม่นะคะ ก็คือสินเชื่อผู้ประกอบการป้ายแดงนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มต้นส่งออกนะคะ Exim Bank มีสินเชื่อสำหรับ ให้เสริมสภาพคล่องในการที่จะนำไปผลิตสินค้าเพื่อส่งออกนะคะ อัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 ปีที่ 2 ถึงที่ 5% นะคะ และเรามีสินเชื่อ Exim Bit Transformation Loan นะคะ เป็นสินเชื่อเพื่อขยายกำลังการผลิต แล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกำลังการผลิต มีการปรับปรุงเครื่องจักรซื้อโกดังหรือโรงงานนะคะ ดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ 2% ต่อปีค่ะ สำหรับในมุมของความเสี่ยงนะคะ Exim Bank มีประกันการส่งออกอย่างที่ได้เรียนมาแล้วนะคะ เป็นบริการประกันความเสี่ยงจากการที่ไม่ได้รับชำระเงินนะคะ ทั้งจากผู้ซื้อ เช่นผู้ซื้อล้มละลาย ผู้ซื้อปฏิเสธการชำระเงินหรือไม่รับมอบสินค้านะคะ และความเสี่ยงจากตัวประเทศของผู้ซื้อเองนะคะ เช่นเกิดปฏิวัติรัฐประหารจลาจล มีการห้ามนำเข้าสินค้าหรือห้ามโอนเงินออกแบบนี้เป็นต้นนะคะ Exim Bank ก็จะเข้าไปครอบคลุมไปคุ้มครองความเสี่ยงต่างๆ เหล่านี้ให้กับผู้ประกอบการค่ะ เพื่อให้สามารถทำการค้าได้อย่างมั่นใจนะคะ Exim Bank มีบริการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ซื้อหรือธนาคารผู้ซื้อนะคะ ซึ่งเมื่อเรามีการขยายตลาดหรือเรามีผู้ซื้อสนใจติดต่อที่จะมาซื้อสินค้านะคะ เราจะมั่นใจได้ยังไงนะคะ ว่าเราสามารถทำการค้ากับผู้ซื้อรายนั้นได้ หรือแม้กระทั่งผู้ซื้อที่เราทำการค้าขายกันมานานแล้วก็ตามนะคะ สถานะปัจจุบันเป็นยังไงนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ Exim ก็จะวิเคราะห์ข้อมูลผู้ซื้อ โดยที่จะทำให้เราเนี่ยทราบสถานะทางการเงินของเขานะคะ ผลการดำเนินงาน ชื่อเสียงในท้องถิ่นรวมถึงประวัติการชำระหนี้ของผู้ซื้อได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของบริการสนับสนุนสินเชื่อจาก Exim Bank นะคะ วันนี้ก็จะขอยกมาแค่ 3 ตัวนะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นที่น่าสนใจค่ะ ค่ะ สินเชื่อตัวแรกนะคะ เป็นสินเชื่อ Exim ลุยตลาด RCEP นะคะสำหรับผู้ประกอบการ SME ในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ วงเงินสินเชื่อสูงสุด ที่ให้นี่นะคะก็คืออยู่ที่ 50 ล้านบาทต่อรายนะคะ แล้วเราจะแถมวงเงิน forward contract เพื่อป้องกันความเสี่ยง จากอัตราแลกเปลี่ยนสูงสุด 1 เท่าของวงเงินสินเชื่อค่ะ อัตราดอกเบี้ยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกไปยังกลุ่ม RCEP นะคะ จะอยู่ที่ 2.75%ในปีแรกนะคะ ปีที่ 2 3 4 ก็จะมีstep up เพิ่มขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ได้เป็นผู้ส่งออกไปยังกลุ่มประเทศดังกล่าวนะคะ หรือเป็นผู้ผลิตเพื่อขายให้ผู้ส่งออกอีกทีหนึ่งค่ะ ดอกเบี้ยในปีที่ 1 ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 3%ค่ะ หลักประกันขั้นต่ำของ Product โปรแกรมนี้นะคะอยู่ที่ 35%นะคะ แล้วก็มีผู้บริหารหลักหรือนิติบุคคลค้ำประกันค่ะ สามารถใช้บสยเป็นหลักประกันร่วมได้นะคะ ในกรณีที่ท่านสนใจวงเงินกู้ไม่เกิน 5 ล้านบาทนะคะ เราจะใช้หลักประกันเพียงผู้บริหารหลักหรือนิติบุคคลค้ำประกัน ร่วมกับบสยเท่านั้นค่ะ ค่ะ สินเชื่อตัวที่ 2 นะคะ จะเป็นสินเชื่อ Exim Biz Transformation Loan นะคะ วัตถุประสงค์ของสินเชื่อตัวนี้นะคะ ก็คือเพื่อนำไปปรับปรุงเครื่องจักรโรงงานนะคะ ระบบซอฟต์แวร์หรือลงทุนเพิ่ม เพื่อยกระดับประสิทธิภาพและกระบวนการผลิตนะคะ หรือต้องการขยายการกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ สินเชื่อตัวนี้อัตราดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2%ต่อปีนะคะ ในปีที่ 1 และปีที่ 2 ปีที่ 3 ถึง 5 ก็จะอยู่ที่ 3.75%ค่ะ และปีที่ 6 ถึง 7 ก็อยู่ที่อัตรา prime rate ซึ่งเท่ากับ 5.75%นะคะ วงเงินกู้สูงสุดสำหรับ Product โปรแกรมตัวนี้ก็อยู่ที่ 100 ล้านบาทต่อรายนะคะ ผ่อนชำระนานสูงสุดที่ 7 ปีค่ะ แล้วก็สามารถใช้หลักประกันเป็นบสยร่วมด้วยได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ สำหรับ Product ตัวสุดท้ายที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคุ้มครองนะคะ เป็นเรื่องของประกันนะคะ ชื่อว่า Exim for Small Biz นะคะ เพื่อให้ผู้ประกอบการ SME เริ่มต้นส่งออกได้อย่างมั่นใจนะคะ ค่ะ Product ตัวนี้ก็จะคุ้มครองนะคะ 138 ประเทศทั่วโลกนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 2 ล้านบาทต่อกรมธรรม์ค่าเบี้ยประกันภัยเริ่มต้นเพียง 600 บาทนะคะ รายละเอียดของ Product ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเงื่อนไขการชำระเงินนะคะ เงื่อนไขการชำระเงินจะต้องเป็นเงื่อนไข DPDA และ OA นะคะ ที่ไม่เกิน 180 วันค่ะ อัตราความคุ้มครอง 70%ของมูลค่าความเสียหายนะคะ แล้วก็สามารถเลือกทำประกันได้ตามวงเงินการค้าขายจริงค่ะ ความเสี่ยงที่คุ้มครองนะคะ ก็จะเป็นความเสี่ยงทางการค้าและความเสี่ยงทางการเงินนะคะขอโทษค่ะ ความเสี่ยงทางการเมือง ความเสี่ยงทางการค้านะคะ ได้แก่ในกรณีที่ผู้ซื้อล้มละลาย หรือว่าผู้ซื้อไม่ชำระค่าสินค้านะคะ แต่ว่ายกเว้นในกรณีที่ผู้ซื้อไม่รับมอบสินค้า อันนี้ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ ความเสี่ยงตัวที่2ที่คุ้มครองให้ก็คือเรื่องของความเสี่ยงทางการเมืองค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมเรื่องของการโอนเงินนะคะ การห้ามนำเข้าสินค้า สงคราม จลาจล ปฏิวัติรัฐประหารนะคะ คุณสมบัติของผู้เอาประกันนะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ประกอบการ SME ตามนิยามของสสว ค่ะ ที่มีมูลค่าการส่งออกไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อปีนะคะ และเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย โดยยังไม่มีกรมธรรม์การส่งออกกับทสน.นะคะ และต้องมีการส่งสินค้าออกจากประเทศไทยด้วยค่ะ ค่าเบี้ยประกันเริ่มต้นอย่างที่เรียนนะคะ ก็อยู่ที่ 600 นะคะ 600 บาท สำหรับเทอมการชำระเงินไม่เกิน 90 วันค่ะ แล้วก็สำหรับเทอมการชำระเงิน 180 วันก็จะเริ่มต้นที่ 1,000 บาทค่ะ ค่ะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่สนใจบริการของ Exim นะคะ ก็คือสามารถติดต่อได้ที่ Exim Contact Center นะคะ เบอร์ 021699999 นะคะ ทางอีเมลเว็บไซต์ Facebook แล้วก็ Line Official ตามที่ได้ ปรากฏในหน้าจอนะคะ หรือจะติดต่อสาริสานะคะ ตามเบอร์ที่ได้ให้ไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอขอบคุณทางคุณสาริศานะคะ